สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปของสวนไผ่แทนคุณนะครับผม ก็ช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็มีฝนตกหนักนะครับ ก็เลย อยู่สวนหลังบ้านนะครับวันนี้ ก็เลยจะพามาดูนะครับบรรยากาศที่หลังจากฝน ตกหนักนะครับประมาณชั่วโมงได้นะครับผม ก็อันนี้จะเป็นสวนไผ่แล้วก็ผักสวนครัวหลังบ้านนะครับผม ก็ กอนี่เป็นกอไผ่สร้างไพรนะครับก็ ช่วงนี้ก็ได้กินหน่อตลอดนะครับผม ที่เห็นลำห่างๆอย่างนี้คือผมทำการ จัดการตัดแต่งเอานะครับผมก็เลยเป็นลักษณะ ทำเป็นที่นั่งเอาไว้ทานนั่งพักผ่อนทานกาแฟนะครับผม ก็ชุ่มฉ่ำกันมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่าหลังจากฝนตกแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ดูนะครับจากลักษณะนะครับก็ ใช้คำว่าเละเทะก็ได้นะครับแต่ว่า น้ำฝนมันจะดีกับ ต้นไม้นะครับใบหญ้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผมกำลังทำ เรือนเพาะชำนะครับหลังที่2นะครับเพื่อเอากล้าไม้กล้าพันธุ์ไผ่นะครับเข้าไปเก็บนะครับเพื่อรอให้เติบโตต่อไปนะครับผม ก็จะให้ดูรวมๆนะครับก็อย่างกอนี้นะครับจะเป็น ไผ่ด่างลายพระนายนะครับผม ก็ได้รับน้ำฝนเต็มๆก็ <laughs> ดูสดชื่นนะครับ อันนี้เป็นไผ่สวยงามนะครับผมที่ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมมัน สวยจริงๆนะครับผม โอ้เร็วสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล่า กล้าพันธุ์ไผ่ที่เพาะจากเมล็ดนะครับจะเป็นไผ่มันหมูนะครับอันนี้ชุดนี้ผมเพิ่งทำไม่น่าจะเกินอาทิตย์นะครับผม ก็ยังเก็บอยู่ไม่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว น่าจะเรียบร้อยหลังจากที่เรือนเพาะชำเสร็จในเร็วๆนี้นะครับผม สำหรับกอที่กำลังถ่ายอยู่จะเป็นไผ่หยกเศรษฐีนะครับ ก็ ช่วงที่ฝนยังไม่ตกก็ยังมีหน่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลำสีเขียวสลับลายนะครับค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนแรกๆดูเหมือนจะกอเล็กแต่ว่า สังเกตดูว่าจะมี ลำที่มันแทงผ่านพุ่มขึ้นไปแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะแซงสูงได้อีกนะครับผม อันนี้ก็เป็นไผ่อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ไผ่หยกเศรษฐีนะครับผม บรรยากาศก็จะชุ่มๆฉ่ำๆนิดนึงนะครับ กล้าพันธุ์ไผ่ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นตัว ไผ่ดำชวานะครับหรือว่า Java Black ของเรานะครับ ตัวนี้ก็ผมก็กำลังตอนกิ่งเพื่อขยายปลูกในสวนเองนะครับ ก็มีหน่อมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เพิ่งปลูกลงดินเมื่อไม่นานจริงๆเพิ่งช่วงต้นปีนะครับ ก็ผมมีนะระบบน้ำก็คือ น้ำประปาหลังบ้านนะครับ ใช้รถ ก็ค่อนข้างโตเร็วนะครับผม จริงๆแล้ว <laughs> หลังฝนตกนี่มันอะไรก็ชุ่มฉ่ำดีมากๆเลยนะครับ สำหรับตรงนี้จะเป็นไผ่ดำติมอร์นะครับผม ปีนี้น่าจะหน่อมาพรึบนะครับเพราะว่าเริ่มมีลำใหญ่ๆ แล้วก็หน่อออกมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผม จะให้ดูบรรยากาศว่าหลังฝนตกเนี่ย มันจะเป็นชนิแล <laughs> นะครับน้ำขังนะครับ ดู นะครับ น้ำฝนนี่มันจะชุ่มฉ่ำ ยาวนานกว่าที่เรา ใช้น้ำรดนะครับ โอ้ลมมันนั่งเยอะนี่ต้นมะม่วงเองเลยนะครับ มะม่วงแรดนะครับ จะต้องทำอันนี้ใหม่ อันนี้จะเป็นไผ่เก้าดาวหนามน้อยนะครับ ก็ เพิ่งโพสต์ไปเมื่อก่อนฝนจะตกนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ยังมารดน้ำอยู่นะครับ ฝนจะตกแล้วก็เป็นไผ่อีกตัวที่ผมอยากจะขยายพันธุ์ปลูกเองในสวนนะครับ อ้าว <laughs> ทำไมเป็นชะนี อันนี้จะเป็น ไผ่เก้าดาวสองสีนะครับ โอ้ยทำไมมันล้มอย่างงี้วะ ตัวนี้น่าจะได้อีกต้นหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะเอา ไปเพาะพันธุ์นะครับเดี๋ยวจะดึงออกไปชำ นะครับอีกถุงหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเขาล้มอย่างนี้น่าจะ ไม่ขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเอาไป ชำแขนง ในถุงดำดีกว่านะครับผม เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้ลืมดู ว่ายอดของไผ่ดำติมอร์ก็หักเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอันหัก <laughs> เนี่ย โอ้โห ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับของ ฝนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติได้ลงโทษแล้วนะครับก็ถ้ายอดหักอย่างนี้ก็น่าจะมีกิ่งแขนงออกมาให้ตอนนะครับอีกพอสมควรนะครับผมค่อยว่ากัน เดี๋ยวเดินลัดเลาะดูอีกหน่อย ที่เห็นด้านหน้าอีกกอหนึ่งนี่ก็จะเป็น ไผ่ดำชวานะครับอีกกอหนึ่งนี่กำลังตอนกิ่ง ไว้กิ่งแขนงไว้ตอนเพียบเลยนะครับ เดินดูตรงนี้จะมีฟักทองด้วยนะครับกำลังให้ลูกก็เลยยังไม่ได้เอาออก นี้จะเป็นโอ้สีสวยสดจังเลย อันนี้จะเป็น ไผ่เหลืองสีทองนะครับผม กอนี้ผม เฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เป็นไร เสียดาย นะครับไผ่เหลืองสีทองนี่ผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับว่าด้วยลักษณะสีของ ลำของเขาที่ชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ <laughs> ผมขาดดุลไปอีกแล้วนะครับ <laughs> ดูนะครับ หน่อบิน <laughs> หักลงมาอีกแล้วนะครับ หนึ่งนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมธรรมชาตินะครับดูแลนะครับ เสียดายเนาะ อันนี้จะเป็นอ้อยนะครับตัว RK นะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับตัวนี้ก็หมายมั่นปั้นมือจะขยาย เป็นไร่นะครับผมเอาไว้ ให้คนที่เขา ไปทำน้ำขายนะครับดูแลนี้ผมก็มีการคุยเบื้องต้นแล้วนะครับก็น่าจะได้ เริ่มดิวกันเร็วๆนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ไผ่ ตรงหม้อนะครับเพาะจากเมล็ดนะครับ ก็ตอนนี้ฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะ สวยละ ดูลักษณะ ใบตรงนี้เป็นใบเป็นอะไรไม่รู้มัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวน่าจะตัดออก นะครับ อันนี้เป็นตรงหม้ออีกเมล็ดหนึ่งนะครับเป็นตรงหม้อเหมือนกัน ก็ดูลักษณะว่าจะขุดออกไปปลูกที่แปลงใหญ่อยู่ นะครับ สำหรับต้นนี้จะเป็น ไผ่แมนนะครับไผ่ซางจีนนะครับผม ก็นี่เป็นไผ่ใช้ลำขนาดใหญ่ที่ผมกำลังปั้นอยู่นะครับ ก็ตอนกิ่งไว้เพียบเลยนะครับแต่ มีรากเดินอยู่แล้วประมาณสัก 3-4 กิ่งละนะครับตอนทดสอบ นะครับก็ได้น้ำฝนมานี่ก็น่าจะชุ่มฉ่ำ เห็นในไกลนั่นจะเป็น มันหมูเมล็ดนะครับปีประมาณปี61นะครับผมนี้ก็ กำลังปั้นนะครับผมก็ ลักษณะดีด้วยลำตรงนะครับไม่แบะด้วยนะครับผม หลังฝนมานี่อะไรก็ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยนะครับ <laughs> จริงๆมัน ชอบครับ แต่เดินไปดูไผ่อีกตัวหนึ่ง ในระหว่างไปผมก็จะมี ฟักทองนะครับ มี มันนะครับมันสีส้มนะครับผม น่าจะเป็นมันญี่ปุ่น ฟักทองหลายลูกทีเดียวนะครับ นี่จะเป็นฝรั่งนะครับ กิมจูนะครับ แล้วกอนี้นะครับ โดนยึดพื้นที่โดยฟักทองมาแล้วนะครับเห็นไหม อันนี้จะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับเพาะจากเมล็ดนะครับได้มาจากนครสวรรค์นะครับผม ก็มีอยู่4ประมาณ6 8 9 ต้นได้นะครับก็ คือจะ ปล่อยไว้ลำแล้วก็จะขุดขยายปลูกในปีต่อๆไปนะครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับก็จะเป็น Black Asper นะครับเป็นไผ่ตรงหม้อนะครับสีดำนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเคยเอาลงไปปลูกที่แปลงใหญ่ละ แต่ด้วยที่อากาศที่แห้งแล้งแล้วก็ ผมกลัวว่าจะไม่รอดนะครับผมก็เลยตัดสินใจขุดกลับมาปลูกที่สวนครัวหลังบ้านนะครับแล้วก็ดูแลรดน้ำบ่อยๆนะครับ จากกิ่งแขนงเห็นไหมครับ กิ่งแขนงเล็กๆนะครับตรงนี้ครับ กลายมาเป็นมีหน่อมีลำที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่ม ให้หน่อ ที่ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ขึ้นนะครับ จากลำเก่านะครับผม อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวอีกเช่นกันนะครับ Black Asper นะครับ เป็นไผ่ขนาดใช้ลำขนาดใหญ่ แล้วก็ลักษณะสีดำด้วยนะครับ ก็คือชอบเลยแหละนะครับผม อันนี้มีอยู่2กอนะครับ ก็ กำลังปั้นกันอยู่นะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับ ตัว Black Asper นี่ก็ สังเกตหน่อนะครับ เริ่มมีหน่อออกมาให้ ได้ไอ้นี่นะครับ สังเกตนะครับว่า สวนหลังบ้านผมเนี่ยจะมีสวนครัวนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรเงี้ยครับเยอะนะครับ อย่างการที่น้ำจากบ้านเราครับด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นบ้านนะครับ จะเป็น ดินที่สูงกว่าระดับตรงหลังบ้านนะครับ ก็จะไหลลงมาข้างหลังให้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับก็จะมีน้ำ นะครับ อันนี้ไม่ได้ทำคลองไส้ไก่หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็จะมีน้ำ ไหลลงมาข้างล่างพอสมควรนะครับ ก็เป็นผลดีกับต้นไม้ที่เราปลูกนะครับผม <laughs> ดู สวนข้าวโพดของแม่นะครับ ก็จะดู <laughs> มันน่าจะมีลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็เลย สภาพก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ แต่ไม่นานครับก็น่าจะคืนสภาพนะครับ เพราะว่า เป็นตามธรรมชาตินะครับผม ถ้ามีลมก็ ต้นข้าวโพดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ต้นกล้วยนะครับ ดินชุ่มฉ่ำทีเดียวนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้ายางนานะครับ ที่ ผมไปเก็บเมล็ดมาด้วยตัวเอง แล้วก็ลองเพาะเล่นๆดูนะครับ ก็ได้60กว่าต้นนะครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับผม สำหรับ กำลังแพนกล้องนี้จะเป็น เรือนเพาะชำนะครับ ผม <laughs> ทำเป็นขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับ ก็เอาไว้เก็บกล้าพันไม้นะครับ ก็หลักๆตอนนี้ก็คือเก็บ ไผ่มันหมูนะครับ ที่เพาะจากเมล็ดนะครับ เพาะไว้รอให้ลูกค้า มารับนะครับ ผมจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นไผ่มันหมูนี่จะเป็น ไผ่ใช้ลำ ทานหน่อนะครับ ที่ครบเครื่องตัวหนึ่งนะครับ ผม ก็ถ้าใครสนใจก็ลองหาข้อมูลดูนะครับ ผม ก็ที่ผม มีพ่อพันธุ์ไว้แบ่งปันอยู่นะครับผม นะครับ ชุ่มฉ่ำ <laughs> ดูมีน้ำขังนิดหน่อยนะครับ ก็ นี่แหละครับที่ว่า น้ำคือชีวิตนะครับผม สำหรับชุดนี้จะเป็น ไผ่ตรงหม้อกับไผ่มันหมูนะครับเมล็ดเหมือนกันทั้งชุดเลย ก็เดี๋ยวจะ ไปส่งลูกค้าแล้วนะครับ ชุดนี้น่าจะภายในวัน2วันนี้นะครับผม สำหรับอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็น อันนี้จะเป็นอะไรอะ ไผ่เปรงข้อถี่นะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะครับ ที่ชำไว้ ก็เดี๋ยวน่าจะอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ เอาลงไปปลูกแน่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นไผ่สร้างไผ่กับไผ่ด้ามขวานที่ผมชำไว้ปลูกเองนะครับผม ส่วนต้นก็จะเป็นก้าชำพวกก้าวดาวพวก ไผ่เพาะเมล็ดต่างๆนะครับที่ผมสะสมไว้นะครับผม การลักษณะที่น้ำฝนนะครับ มันจะดีกับพวกไผ่เลี้ยงก็คือเวลาที่เขามีน้ำขังหรือว่าแช่อย่างเงี้ยครับ ความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะ ซึมซับลงสู่ รากไผ่ได้เต็มที่นะครับแล้วตรงเนี้ยผมก็มีการหยอด ปุ๋ยนะครับปุ๋ยเคมีนะครับลงไปอยู่เมื่อวานนะครับ ก็น่าจะชุ่มฉ่ำกันไปนะครับผม ก็รวมๆ ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ฝนตกแบบค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมแล้วก็ เวลานานเหมือนกันนะครับผมก็เลยถือโอกาสฝนหยุดก็เลยตอนนี้ก็ยังไปปล่อยนิดๆพามาดูก็สวนไผ่หลังบ้านนี่แหละนะครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรช่วงนี้ก็ ยังไงก็ ฝากนะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม แล้วก็ถ้าอยากพบปะพูดคุยนะครับก็ลองเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็ค้นหาเพจชื่อว่าสวนไผ่แทนคุณนะครับผมสามารถที่จะส่งข้อความหรือว่า ติดตามการโพสต์หรือว่าเรื่องราวของเรานะครับ ได้ทางหน้าเพจนะครับสวนไผ่แทนคุณก็ยินดีตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผม พาดูบรรยากาศหลังฝนตกนะครับของสวนไผ่แทนคุณนะครับผมที่หลังบ้านนะครับผมสวนไผ่หลังบ้านนะครับก็ฝาก ไว้เนี่ยว่าไผ่เนี่ยปลูกวันนี้ก็จะโตพรุ่งนี้เลยนะครับผมหมายถึงใครปลูกก่อนก็จะมีกอไผ่ที่สวยงามไว้ชื่นชมก่อนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตาม ชมคลิปของผมนะครับจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ไผ่นะครับให้อะไรมากกว่าที่เราคิด เสมอนะครับผมสำหรับช่วงนี้สวนไผ่ท่านโคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ